สวัสดีอีกครั้งครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการ Render Model SketchUp นะครับโดยการใช้ตัวช่วยคือ AI นะครับมาช่วยในการ Render นะครับ เนื่องด้วย ข้อจำกัดนะครับของตัว โปรแกรม SketchUp for Web นะครับที่ จะปรับแต่งค่าได้ อย่างจำกัดจากสไตล์นะครับแล้วก็ภาพที่ได้ก็จะ ทำได้มากสุดแค่ สไตล์ที่เป็นแบบสเก็ตหรือว่าเป็นแบบ สีสันต่างๆตามที่ตั้งค่าได้ในโปรแกรมนะครับ แต่ก็จะมีข้อจำกัดในการที่ เราต้องการ เอาภาพไปใช้นะครับอาจจะเป็น ในการ present หรือว่า ในการนำเสนองานหรือว่าการ โปรโมทนะครับต่างๆนะครับมันก็จะไม่สามารถ render ภาพได้อย่างสวยงามนะครับ ก็ อาจจะต้องใช้โปรแกรมเสริมอื่นๆอย่าง พวก plugin render ต่างๆหรือว่า พวกโปรแกรมตัวช่วยในการ render นะครับ สำหรับวันนี้ก็ จะมาแนะนำการใช้ AI นะครับเพื่อช่วย render Model SketchUp ให้มันมีความสมจริงมากขึ้นนะครับ อันดับแรกนะครับก็ ให้เราปรับมุมมอง นะครับของตัว โมเดลนะครับให้เป็นมุมมองที่เราต้องการนะครับนี่ผมก็จะ ปรับมุมมองนะครับ มาเป็นบริเวณมุมมองด้านหน้า นะครับ เราก็ ปรับมุมมองนะครับ zoom in zoom out ให้ ชัดเจนนะครับตามที่เราต้องการ นะครับ รวมทั้งเรื่องของการปรับแสงเงานะครับ ปรับ แสงเงาต่างๆ ตามความชอบนะครับแล้วก็ตาม เพื่อให้มัน มีค่าแสงเงาที่ เหมาะสมก่อนที่จะ ไป render นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะใช้วิธีการ Capture นะครับ รูปภาพนะครับหน้าจอ เพื่อที่เราจะ นำไป render ด้วย AI อีกทีนะครับ เราก็เข้าโปรแกรมนะครับเพื่อ Capture หน้าจอนะครับ นะครับ หลังจากที่ capture หน้าจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ผม capture ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรา เข้าไปที่ AI นะครับ ส่วน AI ของผมจะเป็น Gemini นะครับ ก็จะมี สามารถอาจจะใช้ ChatGPT หรือว่าอาจจะใช้ตัวอื่นได้นะครับ ส่วนวันนี้ผมจะแนะนำการใช้ Gemini นะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรา กดที่ เมนูสร้างรูปภาพนะครับ แล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยน โหมดเป็นแบบโปรนะครับ เพื่อให้การประมวลผลของ AI มีความ แม่นยำแล้วก็มีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเปิด ภาพที่เราได้ capture ไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างภาพเมื่อกี้นะครับที่ capture เอาไว้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรา ลากนะครับ ภาพนะครับที่เรา capture เอาไว้มาใส่ ใน ตัว AI นะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เราต้อง เรากดรูปภาพเอาไว้แล้วนะครับ ให้เราพิมพ์ พร้อมตรงนี้นะครับว่า render นะครับ ภาพ ให้ มี บรรยากาศ ที่ สวยงาม และสมจริง โดย เพิ่ม องค์ประกอบ เช่น คน รถยนต์ ต้นไม้ เข้าไป ในภาพ อันนี้ก็ พิมพ์พร้อมประมาณนี้นะครับ render ภาพให้มีบรรยากาศที่สวยงามและสมจริง โดยเพิ่มองค์ประกอบ เช่น คน รถยนต์ ต้นไม้ เข้าไปในภาพ ให้ มี บรรยากาศ ที่ สวยงาม ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรากดที่ส่ง นะครับ หลังจากนั้นก็ รอให้ AI นะครับทำงาน ก็จะใช้เวลาระยะเวลาประมาณหนึ่งนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ต นะครับ ส่วนหนึ่ง ตอนนี้นะครับ AI ก็ทำงาน เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพต้นแบบนะครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นภาพที่ AI render ขึ้นมาให้นะครับ จะเห็นว่า AI ก็จะมีการปรับมุมของ Perspective ให้เรานิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มันมีบรรยากาศที่มันสวยงามมากขึ้น นะครับ แล้วก็ อันนี้เปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่า ตัวโครงร่างของตัวอาคารเนี่ยก็ยังเป็น โครงร่างของ ต้นแบบที่เราได้อัปโหลดเข้าไปนะครับ แต่ว่าส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมีอย่างเช่น ต้นไม้ที่เป็นบรรยากาศต่างๆนะครับ แสงสีต่างๆ แล้วก็ รวมทั้ง องค์ประกอบอื่นๆ เช่น รถยนต์ คนนะครับ แล้วก็ต้นไม้ที่เป็นบรรยากาศอื่นๆ landscape นะครับ ก็จะมีการเพิ่มเข้ามาเพื่อให้บรรยากาศมันดู มีความสมจริงมากยิ่งขึ้น นะครับ อันนี้ก็เปรียบเทียบนะครับระหว่าง ตัวนี้เป็นภาพต้นแบบนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นภาพที่ ให้ AI ช่วยในการ render นะครับ วิธีการ เซฟนะครับ เราก็สามารถ กดที่ ตัวรูปภาพนะครับ แล้วก็กดที่ดาวน์โหลดแบบเต็มนะครับ ตรงนี้ หลังจากที่กดดาวน์โหลดนะครับ ตัว เว็บก็จะดาวน์โหลด ภาพนะครับมาให้เรา อันนี้กำลังทำงานอยู่นะครับ ก็ภาพก็จะมีความละเอียดนิดนึงก็จะใช้เวลาดาวน์โหลดประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ไปดูนะครับภาพที่ ดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ นี่ก็คือภาพที่ ได้จากการ สั่งให้ AI ช่วยในการ render นะครับ ขึ้นมาเมื่อกี้ จะเห็นว่าภาพก็จะมีความ ละเอียดประมาณหนึ่งนะครับ สามารถใช้งานได้ในการนำไป present หรือว่านำไป นำเสนองานต่างๆได้นะครับ ก็จะเห็นว่า จาก เดี๋ยวผมลองเปรียบเทียบ นะครับ เป็น ภาพ before after ให้ดูนะครับ ภาพต้นแบบนะครับก็ จะเป็น ตัวนี้นะครับ นี่คือภาพต้นแบบนะครับ ส่วนนี้คือภาพที่ render จาก AI นะครับ